สวัสดีครับ ผมจากสหสติกเกอร์ วันคลิปวิดีโอนี้จะแนะนำการแก้ปัญหาเครื่อง CE หกพัน ที่กรณีเจอปัญหาที่ไม่อ่าน mark นะครับอ่าก็คือเราต้องเซตค่าเซนเซอร์ใหม่ วิธีการเซตค่าเซนเซอร์นะครับ ก็คือเราเอาวัสดุขาวเงา คือเป็นตัวสติกเกอร์เปล่าๆไม่มีงานพิมพ์ไม่มีอะไรครับ เราใส่เครื่องครับ แล้วก็ล็อกล็อกไว้ก็คือจับล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องให้ดับ ขยับหัวตัดครับ ให้มาอยู่บนวัสดุ อ่าให้อยู่กลางวัสดุตำแหน่งไหนก็ได้ครับ แต่ให้อยู่บนพื้นขาว ทีนี้ก็กด enter กับฟ้าครับสองปุ่มกดค้างไว้เลย แล้วเปิดเครื่องใหม่ครับผม รอจนกว่ามันขึ้นจะ อ่า พอมันขึ้นตัวเลขแล้วเขาปล่อยครับ พอปล่อยเสร็จแล้วสังเกตมันจะขึ้นเป็น maintenance mode พอมันขึ้นเรียบร้อยมันจะขึ้นหน้า ready พอมันขึ้นหน้า ready เรียบร้อยครับ ให้กดเมนูหนึ่งครั้ง กดเมนู มันจะมีเมนูนี้เข้ามาจะเป็น ADJ อ่า แล้วก็คือกดลูกศรขวาหนึ่งครั้งครับ เพื่อเข้าเมนู ADJ อ่า เสร็จแล้วก็กดลูกศรขึ้นหนึ่งครั้ง มาหน้าสองทับสี่ครับ อ่า การสแกนเซนเซอร์จะเป็นตัว RM Sensor Level ADJ ก็คือกดเลขหนึ่ง กดเลขหนึ่งหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดเลขสอง Sensor Gain อีกหนึ่งครั้ง เสร็จทีนี้คือเครื่องอาจจะให้ move move หัวก็คือ move หัว แต่ถ้าหัวเราอยู่บนวัสดุอยู่แล้ว ก็กด enter ได้เลย เครื่องจะทำการสแกนค่าเซ็นเซอร์ใหม่ ค่าปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสามอ่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกินอยู่ ห้าสิบถึงห้าสิบ ถือว่าปกติอ่าพอได้ค่าเสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งครั้งเพื่อเซฟ ทีนี้เราก็กดเมนูกลับ อ่าเสร็จนี้พอเรียบร้อยก็คือเราก็ทำการปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็ test งานที่เราจะได้คัดได้เลยครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ จากบริษัทสหสติกเกอร์ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ